สวัสดีครับ พบกับผมนายณัฐวัฒน์วงศ์ปฏิมาชัยนะครับกับพิธีกรจำเป็นครับรายการ CMRU TV inBox นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่า สาขาวิชานิเทศศาสตร์แขนงการประชาสัมพันธ์นะครับชั้นปีที่ 4 ได้จัดการสัมมนาเรื่องการสื่อสารในภาวะวิกฤตนะครับเราก็จะไปดูกันว่าเขาจัดงานกันยังไงนะครับเดี๋ยวตามผมเข้ามาเลยครับ สวัสดีครับตอนนี้เราก็ได้เจอสาวสวยหน้างานแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับผมแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อติ๊กปิยวรรณบุญวาทค่ะ
มีหน้าที่ทำอะไรครับในงาน
ต้อนรับค่ะ
แล้วฝ่ายต้อนรับเนี่ยมีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับก่อนงานวันจริงครับ
ก็คือเราก็จะแบ่งเป็นฝ่ายก็จะมีจุดลงทะเบียนค่ะ เป็นจุดลงทะเบียนบุคคลทั่วไปนะคะก็อาจารย์ค่ะ จะแยกกันจะมีดอกไม้แล้วก็กลัดดอกให้อาจารย์ค่ะ
ถือว่าเป็นการเตรียมตัวที่ดีมากครับแล้วงานภายในวันนี้คิดว่าจะประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีหรือเปล่าครับ
สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ เพราะเรามีการเตรียมงานเป็นอย่างดีค่ะ
ถือว่าใช้ได้ครับ ครับตอนนี้เราก็เห็นฝ่ายบันทึกภาพนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปถามกันครับผม สวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไรกันแนะนำตัวนะครับ
ผมชื่อสราวุธทาโสดนะครับ
เป็นฝ่ายบันทึกภาพใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเป็นฝ่ายบันทึกภาพเคลื่อนไหวครับ
แล้วฝ่ายบันทึกภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมีการวางแผนก่อนเตรียมงานยังไงบ้างครับ
ก็จัดตำแหน่งเป็น2ตำแหน่งนะครับคือ ตรงจุด ตรงจุดกล่าวรายงาน1จุดแล้วก็ตรงกลางเวทีอีก1จุดนะครับแล้วก็อีก2จุดจะเป็นถ่ายเก็บบรรยากาศ ทั่วไปครับ
ถือว่าวันนี้มีความพร้อมเต็มที่เลยใช่ไหมครับ
พร้อมเต็มที่แน่นอนครับผม
และคิดว่างานวันนี้จะประสบผลลุล่วงไปด้วยดีเปล่า
ราบรื่นแจ่มใสแน่นอนครับ
ใช้ได้
สวัสดีค่ะ นางสาวปริยาดาปินตะดง ชื่อเล่นชื่อกุ๊กกิ๊กค่ะ วันนี้ก็ได้รับเกียรติมาเป็นพิธีกรในการจัดสัมมนาค่ะ การจัดสัมมนาในครั้งนี้นะคะ เป็นการจัดสัมมนาของนักศึกษาชั้นปีที่ 4 ค่ะในวิชาการประชาสัมพันธ์สาขาวิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ สำหรับการจัดสัมมนาครั้งนี้ก่อนการเตรียมงาน พวกเรามีความตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็กังวลนิดหน่อยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องวิทยากร เพราะว่าได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรคุณรุจิราสุภาษาค่ะ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการสื่อความและการสื่อสารจากองค์การสหประชาชาติเลยนะคะ United Nations ท่านเก่งมากแล้วก็เราก็มีความกังวลค่ะ ก่อนการทำงานเราก็มีการเตรียมตัวกันมาอย่างดีค่ะ โดยจัดแผนงานแบ่งฝ่ายต่างๆ ค่ะ ทุกคนร่วมกันทำงานดีสำหรับวันนี้นะคะ เราไม่คิดว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา แต่เราคิดว่าการจัดสัมมนาในครั้งนี้ทำให้เราได้เปรียบเสมือนการทำงานจริงของเรา เพื่อว่าเราจะก้าวสู่ในอนาคต และการจัดสัมมนาในครั้งนี้ พวกเราจะทำให้ดีที่สุดค่ะ ให้สมกับที่พวกเราได้ฝึกฝนแล้วก็เตรียมตัวกันมาเป็นอย่างดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาแล้วครับเราเจอเป้าหมายแล้วครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะนางสาวสุพิชาอุดมบุตรค่ะนักศึกษาปี 4ค่ะประชาสัมพันธ์ค่ะ
วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาถ่ายภาพค่ะมาเก็บบรรยากาศสัมมนาวันนี้ค่ะ
ถือว่า ถ่ายภาพสวยป่ะครับ
สวยมากค่ะ
ใช้ได้ครับ
ค่ะ
เมื่อเกิดภาวะวิกฤต และเกิดความตระหนักรู้ที่จะวางแนวทางแก้ไขไว้ล่วงหน้า สามารถเป็นแนวทางเตรียมตัวล่วงหน้าและลงมือปฏิบัติได้จริง การจัดสัมมนาในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาสัมมนาการประชาสัมพันธ์
วิทยาศาสตร์ไม่เคยลืมนะคะที่จะเชิญคณบดีเข้ามาร่วมด้วย ซึ่งถือว่าได้รับเกียรติอย่างสูงนะคะจากทั้งคณาจารย์นะคะแล้วก็นักศึกษานะคะโดยเฉพาะการสัมมนาในเรื่องของการจัดการสื่อสารในภาวะวิกฤตนะคะทราบมาว่าเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของนักศึกษาแขนงประชาสัมพันธ์ชั้นปีที่ 4 นะคะซึ่งการสัมมนาในหัวข้อนี้นะคะถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะที่สอดคล้องกับงานทางด้านการประชาสัมพันธ์นะคะนักประชาสัมพันธ์ก็คือนักสื่อสารนะคะด้วยคำพูดด้วยอากัปกิริยาท่าทาง
สวัสดีค่ะ ดิฉันโจซี่ค่ะ ถึงจะเป็นร่างแบบนี้นะคะเขาถึงจะ มามอบเกียรติให้เป็น หัวหน้าฝ่ายสถานที่อะค่ะ การเตรียมสถานที่นะคะก็เราจะใช้คือไม่มีอะไรเยอะอะค่ะ เก้าอี้โต๊ะ เพราะว่าโพเดียมทุกอย่างก็อยู่ในห้องนี้หมดแล้วค่ะ เราก็เพียงแต่ว่าเราจะมาติดต่อกับฝ่ายเจ้าของสถานที่นะคะ ว่าเราจะใช้ห้องนี้เป็นห้องในการใช้การสัมมนานะคะ แล้วก็สำหรับธีมงานก็คือเราจะใช้โทนสีเขียวค่ะ ซึ่งทำให้ผู้เข้าร่วมงานได้รับความสดชื่นนะคะ สดใส แล้วก็งานก็เป็นไปได้ด้วยดีค่ะคือเรามีการวางแผนที่ดีนะคะ ไม่สะดุดอะไรสักอย่างเลยค่ะ Oh perfect right.
นี่ก็คือบรรยากาศภาพรวมของคนจัดงานในงานสัมมนาครั้งนี้นะครับ จะเห็นได้ว่างานสัมมนาเนี่ยเป็นงานที่ไม่ง่ายเกินไปแล้วก็ไม่ยากเกินไปนะครับ มันอยู่ที่ความตั้งใจของคนนะครับว่าเราจะตั้งใจการทำมากน้อยแค่ไหน วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ